วิด สิบเก้า โหย ปัจจุบันมันง่ายกว่าเยอะ นะครับส่วนใครเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเรียนหุ้นส่วนนะใครก็ได้ที่มีวิสัยทัศน์ ที่จะนำพาประเทศ เข้าสู่แดนศิวิไลที่มี สังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวนะฮะทางการเมืองอ่ะไปดูบริบททางการเมืองกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องของใครอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ใดนั้นเนี่ยถ้าอยู่แล้วมัน ไม่ได้เป็น เกิดประโยชน์สูงสุดแก่บ้านเมือง นะได้ประโยชน์อยู่ คนเดียวกลุ่มเดียวบางทีเราอยู่ ช่วยเหลือคนอื่นทำให้ รัฐนาวาเนี่ยมัน ลอยพ้นพายุนี้ไปได้มันอาจจะเป็นสิ่ง
ความแตกต่างทุกเพศทุกวัย ทุกความหลากหลาย ดิฉัน ในฐานะ ของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด ในฐานะแม่ ในฐานะลูก ในฐานะเพื่อน ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ที่จะทำให้ประเทศไทยทุกตารางนิ้ว เป็นพื้นที่ของโอกาส เป็นพื้นที่ที่คนไทยทุกๆคน จะกล้ามีความฝัน กล้ามีความคิดที่สร้างสรรค์ และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ
เล่า ให้พี่น้องคนไทยได้ฟังว่า ผมคิดยังไง กับบ้านเมืองของเรา ก็ ไปอยู่เมืองนอกสนานครับ สิบเจ็ดปี ก็เหมือนเขาส่งไปเรียน post doctoral คือผมได้ พี เอช ดี ไปแล้ว เวลาอยากเรียนต่อเขาเรียกว่า post doctoral ผมก็เหมือนถูกส่งไปเรียนแต่นานไปหน่อย สิบเจ็ด ปี ก็ อายุก็ เจ็ดสิบห้า แล้ว ตอนบินกลับมา เครื่องบินผมบินช้า กว่าจะถึงบ้านใช้เวลา หก เดือน ต้องไปแวะโรงพยาบาลตำรวจ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบห้า เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะพูดเรื่อง vision หรือวิสั้น หรือวิยาวก็ไม่รู้ ก็แต่ว่าอยากจะ แชร์ให้ฟังว่า ผมลงเครื่องมาแล้วเนี่ย ผมคิดยังไง ผมเห็นอะไร ผมสังเกตดู คนไทยไม่ค่อยยิ้มเหมือนเดิมอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า หนี้สินเยอะ และโอกาส ทางเศรษฐกิจมันน้อยไป ทำให้
บริบททางการเมืองวันนี้เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับ เห็นหนูกำลังติดจั่น อาละวาด โวยวาย กระแสข่าวการรัฐประหารก็กำลังเกิดขึ้น พรรคร่วมรัฐบาลก็กำลังแตกกันเอง นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคดีความต่างๆทั้งนิติรัฐ นิติธรรม ก็กำลังเกิดขึ้น ทั้งเรื่องชั้นสิบสี่ นะฮะเรื่องคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีเรื่องจริยธรรม นะฮะเรื่องคณะรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติ แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายฮะเกี่ยวข้องกับ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นความอ่อนแอที่เกิดขึ้นภายในประเทศ เมื่อผู้นำอ่อนแอ ประเทศก็อ่อนแอสิ่งที่ตามมาคือต่างชาติรุกรานฮะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นว้าแดง ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา นะครับ ก็พยายามรุกราน กลุ่ม บี อาร์ เอ็น ที่มาจากมาเลเซีย อุ๊งอิ๊งเดินทางไปมาเลเซียก็ประกาศบอกว่าต้องมีการเจรจาสันติภาพ กลุ่ม บี อาร์ เอ็น อยู่ที่ไหนอยู่ที่มาเลเซียครับ ผู้นำอ่อนแอประเทศก็อ่อนแอต่างชาติจึงรุกราน ประเด็นคือทุกคนรู้อยู่แล้ว มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ส่วนมันจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีไหน แค่นั้นเอง แน่นอนนะการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นเราดูเราก็รู้ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ ในเร็ววันนี้ด้วยไม่ช้า ประเด็นสำคัญคือใคร จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี บุคคลที่มีรายชื่อที่คาดหวังว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะก็มีทั้งหมด ห้ารายชื่อ นะที่ผมคัดเลือกออกมานะ หนึ่ง ดอกเตอร์สุรเกียรติเสถียรไทย นะสองคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค สามคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แล้วก็สี่ คุณอนุทิน ชาญวีรกุล และห้าทำไอโอหนักมากคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ห้าท่านนี่แหละ นะครับถ้าคัดรายชื่อออกมาในเวลานี้ ก็เรียกว่า เป็นแคนดิเดตที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ เอาแต่ละท่านเลย คุณสุรเกียรติเสถียรไทย เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในสมัยของทักษิณชินวัตร แล้วก็เป็นผู้ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับทางกัมพูชา นะประเด็นนี้ก็คงจะเป็นประเด็นหลัก ที่ต้องยอมรับว่าถูกต่อต้านอย่างหนักและเป็นประเด็นทางสังคมในปัจจุบัน นะครับล่าสุด คุณสุรเกียรตินะดูจาก TikTok ก็ไปเดินทางไปที่มาเก๊า ไม่รู้ไปไปมูหรือเปล่าฮะ ที่ศาลเจ้าอาม่า นะฮะ ที่เกาะมาเก๊าที่โปรตุเกสเคยทำการยึดครองมาก่อน นะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการบนบานศาลกล่าวไม่รู้จะขอให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าแต่เป็นรอบนี้ ก็คงตอบยากอะ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และคงมีปัญหาตามมานะครับอีกคนหนึ่ง คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จริงๆคุณพีรพันธ์เนี่ยตอนนี้เป็นคนดีนะ ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะคุณพีรพันธ์เนี่ยก็เป็นคนดี แต่คุณพีรพันธ์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นหลักเพราะเป็นผู้พิพากษาเก่า จบกฎหมายมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ตอนนี้คุณพีรพันธ์ก็พยายามสู้ โดยยังคงยืนข้างกับทักษิณชินวัตรแต่ก็มีปัญหา กับนายทุนพรรค นะก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นซึ่ง ถ้าเดินเกมการเมืองในรูปแบบเดิมเนี่ย โอกาสที่คุณพีรพันธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ยาก รูปแบบใหม่เข้ามาก็ ก็เรียกตรงนะพูดตรงๆนะฮะ บารมียังไม่พอ นะฮะที่จะแก้ไขปัญหาประเทศในอนาคต คนที่สามคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณอภิสิทธิ์ก็เป็นคนดีฮะอยู่พรรคประชาธิปัตย์ พยายามไปรวบรวมพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ถูกตีแตก นะฮะแล้วก็ไม่สามารถกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ นะครับ <coughs> ที่ผ่านมา ตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเกิดกลุ่มคนเสื้อแดงไล่ล่า อาฆาตมาตร้าย นะฮะ แต่กลุ่มที่เล่นงานคุณอภิสิทธิ์ทั้งหมด แม้กระทั่งจตุพรนี่ก็ติดคุกติดตารางกันเรียบวุฒเลย นั่นคือจุดเด่นของคุณอภิสิทธิ์ นะครับที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์ก็ได้บทเรียนมาเยอะนะแล้วก็แกร่งขึ้นเยอะ แต่โอกาสจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี จากบุคคลภายในหรือบุคคลภายนอกนี่ก็ยากเหมือนกัน นะครับ อีกท่านหนึ่ง คือคุณอนุทิน ชาญวีรกุล นะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ภรรยาของเขานะ คือชื่อจ๊ะจ๋า นะก็ใกล้ชิดพยายามเข้าออก พยายามที่จะแสดงความจงรักภักดี ทุกอย่างพระราชินี ทรงวิ่งอยู่อ่ะ ก็ไปก้มกราบ ใส่เครื่องแบบไปก้มกราบก็ได้รับรางวัล นะสาธารณสุข ล่าสุดอาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะฮะซึ่งจริงๆแล้วคนที่ควรจะรับรางวัลเนี่ยก็ควรจะเป็นพลเอกประยุทธ์มากกว่านะเพราะว่าคนที่แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยคือพลเอกประยุทธ์ นะครับ แล้วก็คนที่วางแผนเนี่ย ไม่ใช่เป็นอนุทินอนุทินเป็นภาคปฏิบัติการ นะครับแต่ก็ได้รับรางวัลมาก็เป็นฝีมือของกระทรวงสาธารณสุขที่แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นแบบอย่างไปทั่วโลกซึ่งก็ เป็นที่น่าภูมิใจ นะของคุณอนุทิน แต่คุณอนุทินคงตอบยาก เรื่องหนึ่งคือหนึ่งเรื่องเขากระโดง สอง เรื่องที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของบริษัทลูกของตนเอง มาฟ้องกระทรวงสาธารณสุขที่ไปใช้ สถานีขนส่งแห่งหนึ่ง ในขณะที่คุณอนุทินเองเป็นคนสั่งให้ใช้ ที่มีการฟ้องร้องกันอยู่ และเรื่องที่สามคุณอนุทินคงตอบยาก เรื่องของการก่อสร้างรัฐสภา นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันจะผุดขึ้นมาและก็เรื่องที่คงค้างที่ ดี เอส ไอ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เสด็จพี่ไปร้องไว้ ก็คือการจัดซื้อระบบคลาวด์ของกระทรวงสาธารณสุข นะแต่เรื่องใหญ่และเป็นประเด็นดังตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องเขากระโดงอ่ะ แปดพัน กับ ห้าพัน กับ แปดสิบห้า ไร่ เป็นที่ดินของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ขออภัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ว่ารัชกาลที่หก ทรงพระบรมราชกรุณาโปรดเกล้ามอบให้กับ ทางการรถไฟ คุณอนุทินก็ค่อนข้างจะยาก นะครับเข้ามาได้ แต่คงตอบคำถามยากเรื่องนี้เรื่องของนี้นะฮะแต่เขาก็พยายามนะ ทุกวิถีทาง เป็นนักธุรกิจนี่ผู้รับเหมานี่ ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ คนที่ห้า คือพลเอกประยุทธ์ นะตอนนี้ ไอ โอ ปั่นพลเอกประยุทธ์น่าดูพลเอกประยุทธ์ทำดีอย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะ ไอ โอ ฝั่งทหาร ไอ โอ ของพรรคเขาโอ้ทำหนัก ก็เลยทำให้ถูกมองว่าเอ้ยพลเอกประยุทธ์น่าจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบนะ ก็จะแก้ปัญหาได้ แต่สำหรับผมผมคิดว่า พลเอกประยุทธ์ไปดีแล้วจะลงมาเพื่ออะไร ถ้าถามว่าพลเอกประยุทธ์จะแก้ปัญหาได้ไหมแก้ไม่ได้อะ ผมค่อนข้างมั่นใจ นะ เพราะพลเอกประยุทธ์จริงๆแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ดี ทีมงานใช้ได้ทีมงานของพลเอกประยุทธ์อ่ะ คนใกล้ชิดอ่ะ เพื่อนๆทั้งหลายอยากได้กลับมาเพราะได้กลับมาเมื่อไหร่ตัวเองมีอำนาจมีตำแหน่งเมื่อนั้น นะแต่กลับมาจะดีไหม จะทำให้ประเทศดีขึ้นไหมเอาล่ะ คงเป็นเรื่องยากละ ทั้งหมดเนี่ยทั้งที่ทั้งห้าด้านเนี่ย แต่ท่านก็มีคนดี คนเก่ง นะ มีจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคและโอกาสถ้าเอาทฤษฎี SWOT Analysis มาจับ มีโอกาสทั้งห้าคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ต้องถามตัวเองถามประเทศไทยกับประเทศไทยต้องการอะไร เราคนไทยต้องการอะไร อยากเห็นระบบการเมืองเก่า แบ่งซุ้มซุ้มซุ้มหรือเป็นในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ฆ่ากันเอง เราอยากเห็นสงครามกลางเมืองเหมือนซีเรียเหมือนอัฟกานิสถานเหมือนอิหร่าน เหมือนอิสราเอล เหมือนยูเครนเหมือนเหมือนรัสเซีย หรือเหมือนเกาหลีใต้ เราอยากเห็นประเทศเป็นแบบไหน ซึ่งถ้าพูดพูดไปแล้วประเทศไทยนี่ก็สงครามกลางเมืองมาหลายรอบแล้วนะฮะ เราอยากจะเห็นแดนศิวิไลไหม หรือว่าจะเป็นแบบรูปแบบเดิมหรือจะเกิดสงครามกลางเมือง เราอยากจะเห็นสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไหม เราอยากจะเห็น พระมหากษัตริย์เข้มแข็งไปทุกรัชสมัยไหม เราอยากจะเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เราอยากเห็นกันไหม หรืออาจจะถูกว่าแดนศิวิไล ความเจริญพัฒนากระจายไปทั่วประเทศเราอยากเห็นไหม ถ้าเราอยากเห็น ผมว่าทั้งห้าท่านเนี่ย คงเป็นคำตอบได้ว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้แน่นอน เพราะหัวใจสำคัญ ของการเป็นผู้นำในภายหน้ามันหมายถึงวิชั่นหรือวิสัยทัศน์เป็นสำคัญ แต่ละท่านที่ถูกเสนอชื่อมาทั้งหลายเนี่ยไปย้อนดูแต่ละท่านเนี่ย ผมว่าคงไม่สามารถทำให้ประเทศไทยไปถึงแดนศิวิไลได้ และไม่สามารถทำให้ประเทศนี้โอ้โหอู้ฟู่ พลิกสถานการณ์ได้ เหมือนช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาซึ่งไม่ใช่เป็นฝีมืออนุทินและก็ไม่ใช่ฝีมือของพลเอกประยุทธ์ ที่เป็นคนคิดแผนนี้ ที่ชื่อว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและรีฟอร์มคือกระบวนการสุดท้ายคือการปฏิรูปประเทศ ห้าท่าน เป็นการจัดสรรทางความคิดของผมเองนะไม่ได้คนอื่นคิด แต่ผมเรียนว่าบุคคลที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในอนาคตเนี่ยห้าท่านเนี่ย ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ย ผมว่ายาก ที่จะทำให้ประเทศนี้ สู่แดนศิวิไลแต่อาจจะมีสิทธิ์ก็ได้นะแต่ว่ายากสำหรับผมไม่ยากมาก นะครับ ถ้าไปก็ ถูลู่ถูกัง หมดรัชกาลที่สิบแล้วรัชกาลที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เพราะทั้งหมดมันคือวิชั่นล้วนๆ คือชั้นความคิดของมนุษย์ นะครับแต่ที่ผ่านมา เราสามารถนำพาประเทศ เข้าผ่านสิ่งที่ยากที่สุด และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลก นั่นคือโควิด สิบเก้า เป็นประเทศเดียวในโลกนะที่ผ่านสิ่งที่ยากลำบากที่สุดเป็นประเทศเล็กๆที่ผ่านสิ่งที่ยากลำบากแล้วก็รอดมาถึงทุกวันมาดูคลิปผมได้นี่แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ไม่งั้นตายกันเรียบแล้ว มีการประเมินตอนนั้นว่าจะคนไทยจะตายเป็นสิบล้านคน จะหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเราส่วนใหญ่ยังคงอยู่ นะครับ ป่วย ไม่กี่แสน ตาย ไม่กี่พัน ที่เหลือยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะวิชั่นหรือการบริหารเชิงจัดการล้วนๆการเมืองในรูปแบบปัจจุบันถ้าเทียบกับโควิด สิบเก้า โหย ปัจจุบันมันง่ายกว่าเยอะ นะครับส่วนใครเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเรียนหุ้นส่วนนะใครก็ได้ที่มีวิสัยทัศน์ ที่จะนำพาประเทศ เข้าสู่แดนศิวิไลที่มี สังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ